น้ำล้นเขื่อนทับเสลาต้องระบายเพิ่ม ทะลักท่วมลานสักหนองฉาง อ่วมหนักรอบหลายสิบปี จังหวัดอุทัยธานี คาดอิทธิพลไลออนล็อกและคมปะซุทำน้ำทะลักล้นเขื่อนทับเสลาต่อเนื่องอีกเจ็ดวัน จนต้องเร่งระบายน้ำเพิ่ม ล่าสุดมวลน้ำท่วมแล้ว ทั้งลานสักหนองฉาง วันนี้ สิบแปด ตุลาคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี หลังโครงการเขื่อนทับเสลาได้ระบายน้ำที่ล้นเขื่อนออกมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองส่งน้ำและลำห้วยสาขารับน้ำจากเขื่อนทับเสลาทั้งสี่อำเภอ ตั้งแต่อำเภอลานสัก อำเภอหนองฉาง อำเภอหนองขาหย่าง อำเภอเมืองอุทัยธานี บางส่วน เฝ้าระวังและป้องกันน้ำล้นตลิ่ง และเข้าท่วมบ้านเรือน และพื้นที่การเกษตรอย่างฉับพลัน ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุด มีรายงานว่าปริมาณน้ำจำนวนมหาศาลที่ไหลบ่าจากเขื่อนทับเสลาจนล้นลำน้ำลำคลองสาขาต่างๆ เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรบ้านเรือนประชาชน ในพื้นที่ตำบลระบำ ตำบลลานสัก ตำบลทุ่งนางาม และตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสัก ในหลายหมู่บ้านอย่างฉับพลัน ระดับน้ำสูงกว่า หนึ่ง เมตร ชาวบ้านหลายรายขนข้าวของทรัพย์สินหนีไม่ทัน และมีรายงานว่ามีประชาชนติดอยู่ในบ้านเรือน แปด คน ซึ่งฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนและหน่วยกู้ภัยต้องนำเรือท้องแบนไปรับออกมา ในที่สุดก็ปลอดภัยแล้ว ส่วนที่ตำบลทุ่งโพ อำเภอหนองฉาง ตั้งแต่หมู่ที่สองไปจนถึงหมู่ที่สี่ ซึ่งเป็นจุดรับน้ำจากเขื่อนทับเสลา ต่างพากันไปเฝ้าติดตามปริมาณน้ำที่ขึ้นจากลำคลองส่งน้ำในพื้นที่ของตน พร้อมกับพยายามลอกทางระบายน้ำกำจัดวัชพืช ไม่ให้ปิดทางระบายน้ำ ป้องกันไม่ให้ประตูระบายน้ำและคลองส่งน้ำพังเสียหาย ตลอดจนช่วยกันกรอกกระสอบทรายทำคันกั้นน้ำ ไม่ให้เอ่อล้นเข้าพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนเพิ่มขึ้นอีก หลังจากมวลน้ำได้ทะลักเข้าท่วมในพื้นที่อย่างฉับพลัน ตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้ จนต้องพากันอพยพหนีออกมาจากบ้านกันโกลาหล บางรายไม่สามารถขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูงได้ทัน และช่วงเช้าวันที่ สิบแปด ตุลาคม มวลน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้น และไหลเชี่ยวแรง ปิดทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้าน และเส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน ตั้งแต่หมู่ที่ สาม ถึงหมู่ที่ สี่ และยังคงทยอยกระจายเข้าท่วมพื้นที่เป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องอีกด้วย โดยชาวบ้านส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำไม่เคยท่วมถนนแบบนี้มากว่า สี่สิบ ปีแล้ว นายสงกรานต์ ชลอศรีทอง ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทับเสลา ระบุว่าอิทธิพลของพายุไลออนล็อกและคมปะซุทำให้มีฝนตกหนัก น้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำทับเสลาไม่ต่ำกว่าวันละ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร จนถึงเที่ยงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา มีปริมาณน้ำถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หนึ่งร้อยแปดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ประกอบกับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำทับเสลาสะสมจำนวน เจ็ด วัน ปริมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทับเสลาจึงมีความจำเป็นต้องระบายน้ำผ่านอาคารช่องระบายน้ำในอัตราวันละ สามจุดเจ็ดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำไหลล้นอาคารระบายน้ำฉุกเฉินวันละ เก้าจุดสี่สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร และระบายน้ำผ่านอาคารระบายน้ำล้นปกติ เจ็ดจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป